หน่อไม้ พริกแกงที่เตรียมไว้ น้ำใบยะนาง บวบ ขาดไม่ได้เลยก็คือใบแมงลักครับ น้ำปลาร้า เทน้ำมันพืชลงไป เทพริกแกงลงไป ผัดเพื่อเพิ่มกลิ่นความหอมของเครื่องเทศ ของพริกแกงนะครับ นำหน่อไม้ที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป หลังจากนั้นผัดให้เข้ากัน หลังจากผัดเสร็จแล้ว นำน้ำใบยะนางที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไป ตามด้วยบวบที่เราเตรียมไว้ ท้ายด้วยใส่ใบแมงลักลงไปครับ รอตักใส่ภาชนะใส่กล่องได้เลย เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับ แกงหน่อไม้บักหล่าเจฟ ฝากด้วยนะครับ เรียบร้อย